สวัสดีครับผมขอต้อนรับทุกคนเข้าสู่ไดอารี่ของผมอีกรอบนะครับวันนี้วันจันทร์ที่ 18 สิงหาคมนะครับผม วันนี้ ผมจะขี่รถคันนี้ไปคืนเพื่อนที่นครปฐมแล้วครับแต่ผมก็ไปไม่ถึงนะครับผมนัดกันที่ตรงแถวนครชัยศรีนะครับปั๊มน้ำมันที่มี Starbucks นะครับผม ปั๊มเดียวกันกับที่ผมนัดกับต้นที่จะไปถ่าย Right to Talk ครับผม แล้วก็เดี๋ยวจะขี่รถคันไหนกลับเดี๋ยวตามดูกันนะครับผม ผมแม่ง ไม่เข็ดอะไม่น่าเลือกวิ่งมาเข้าเมืองเลยอะ <laughs> เคยทีนึงแล้วนะวิ่งมาเข้าเมืองเพื่อที่จะออกนอกเมืองใช่ป่ะ คือนี่แม่งผมแม่งติดไฟแดงทุกไฟแดงเลยอะ รู้งี้กูยอมอ้อมสัก 10-20 กิโลดีกว่ายังดีกว่านะ รถวิ่งไปเรื่อยๆดีกว่ามาติดไฟแดงเนี่ยงุกงิกงุกงิกอยู่ในเมืองเนี่ยโอเคโคตรเซ็งเลย ถึงเกษตรแล้วครับผมเดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะครับแล้วเดี๋ยวเราไปเลี้ยวซ้ายอีกทีตรง แครายนะครับ เราไปเลี้ยวซ้ายอีกทีตรงแครายแล้วก็ วิ่งตรงนครอินทร์ไปเข้ากาญจนาครับผม
โอเค ผมก็ลืมไปนะว่าถ้าผมทุกคนเห็นรูปหน้าปกก็รู้แล้วนะว่าผมจะมาเปลี่ยนเอารถอะไรเนาะ <laughs> แหมแล้วผมก็ทิ้งไว้ให้เดาโอเคนี่ครับผม Honda Lead ครับ Öhlins Spec ครับผม แงบ นี่ มันเท่ตรง Öhlins นี่แหละ <laughs> โอเค อินเสิร์ตให้ดูคร่าวๆครับผมเดี๋ยวขี่กลับแล้ว
ถ้าขี่ความรู้สึกนี้ตอนนี้เลยนะผมว่าอาจจะต้อง เดี๋ยวสักพักน่าจะต้อง มีการ set up ช่วงล่างกันนิดหน่อยครับผม <laughs> แล้วกูจะให้ใครเซตให้วะเนี่ยทีเนี้ย ดึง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 นิดหน่อย แต่แฮนด์เล็กนะแฮนด์เล็กแบบ เล็กเลยอ่ะเมื่อกี้ผมขี่แด็กมาแฮนด์ มันกว้างกว่านี้เนาะ ตอนนี้มันเหมือนเล็กๆเลยแบบไม่ชินครับผม <laughs> เดี๋ยวทำความคุ้นเคยกับโช้คด้วยกับ Öhlins หลังแล้วก็โช้คหน้าผมว่า ไม่รู้สิมันลูกผสมได้ไหมวะให้ YSS เซตโช้คหน้าให้ ที่ขี่มาตอนนี้รู้สึกว่าโช้คหน้าน่าจะต้องเซ็ตซะหน่อยครับผม แล้วก็ โช้คหลังก็ ต้องหาคนเก่งๆเซตให้อะผมก็เซตไม่ค่อยเป็นด้วยนะเรื่องช่วงล่างอะไรเงี้ย ช่วงล่างสู้ Dax ไม่ได้เลย คัน Dax ดีกว่า ครับอันนี้ตึงตังโคตรๆเลยครับ เดี๋ยวผมต้องหาวิธีเซตครับผม อย่างนี้เหนื่อยครับเจอถนนปูนอย่างนี้นี่เหนื่อยเลย <laughs> สนุกอีกแล้วเรา เป็นช่วงของการตามหาอีกแล้วครับ แต่แว่งวิ่งดีใช้ได้เลยนะทุกคน คือเขาเรียกว่าอะไรอ่ะมันมาแบบ นุ่มๆนุ่มๆเลยอ่ะมองมาอีกทีเอา90แล้วจะ100แล้วอะไรอย่างเงี้ยนะครับ แล้วก็ท่านั่งผมอาจจะยังไม่ชินนิดนึงนะครับ มันเล็กจัดเลยครับผม ก็อันนี้ก็ไม่เป็นไรเดี๋ยวใช้เวลาไปนะครับ ส่วนเรื่องเครื่องเนี่ยลีดเนี่ย ESP Plus เนี่ย125เนี่ยโอ้โห โมได้กระจาย โมได้บานเลยครับ ถ้าไม่พอนี่เป็นเรื่องง่ายมากที่จะทำครับผม แต่สิ่งเดียวสำหรับผมตอนนี้นะคือช่วงล่างครับช่วงล่างไม่โอเคครับผม <coughs> แล้วจะไปให้ YSS เซตให้ก็แหมไปกับโชคโอลินด้วยเนาะ <laughs> แม่งจะยังไงวะเนี่ย ตอนนี้เจอลมก็ไม่ปลิวนะทุกคนนะวิ่งอยู่เนี่ยความเร็วเนี่ยอย่างที่เห็น100นิดๆนะครับ ไม่ปลิวนะครับผมใช้ได้นะครับ จำได้ตอนมาขี่ C125 กลับนะแบบโอ้โหปลิวทะเลเลยนะ แต่ตอนขี่ C125 กลับก็ขี่อยู่แค่แบบ 70-80 นะครับกลับบ้านนะครับไม่ได้ขี่เร็วแบบนี้นะครับเนี่ยแตะ100อยู่ตลอดเลยนะครับ ไม่รู้ GPS มันอยู่เท่าไหร่นะแต่ดูหน้าไมค์ครับเพราะว่าโทรศัพท์อยู่ในเก๊ะครับไม่ได้เอาออกมา เดี๋ยวค่อยกลับไปติดควอดล็อกที่ขากระจกเอาครับที่บ้านนะครับ นี่คันเร่งก็ไม่ได้ดันสุดนะก็ขี่ประมาณนี้ครับ ไปขี่ช่วงล่างของ Dax มาก่อนด้วยซึ่งมันดีมากไงพอมาเจออันเนี้ยอ๋อมันเห็นข้อแตกต่างชัดเจนเลยอ่ะ เดี๋ยวค่อยหาวิธีเอาครับ หน้ารถแบบนี้มันน่าจะมีที่ทำเยอะอยู่แหละนะครับผม เดี๋ยวลองไปหาจอนดูครับจอนไรเดอร์ครับผม ไปให้จอนช่วยหน่อยเพราะจอนน่าจะเชี่ยวชาญชำนาญ รถสไตล์นี้อยู่แล้วนะครับ โอ้นี่จะ110แล้วเนี่ยทุกคน นี่เครื่องเดิมๆเลยนะ เขาบอกว่าน้ำมันหนึ่งถังนี่วิ่งได้300กว่าโลนะครับ300กิโลบวกเดี๋ยวลองดูครับผม คือการอยู่บนลีดนะตอนนี้นะมันทำให้ผมรู้สึกว่าการขี่แบบเนี้ย มันสบายครับ มันสบายมัน ง่าย ด้วยกำลังที่มีด้วยนะครับด้วยความ เล็กของรถด้วยนะครับส่วนหนึ่งนะครับผม มันทำให้ผมรู้สึกว่ามันง่ายครับ แล้วมันก็สบายแต่ว่าถ้านั่งผมก็ยังไม่ค่อยชินเท่าไหร่นะครับ มันเหมือนตอนนี้ในความรู้สึกผมนะ จากที่นั่งเก้าอี้มามันเหมือนกับตอนนี้มานั่งเก้าอี้ตัวเล็กที่ขามันยกขึ้นมาสูงครับ มันไม่ใช่เก้าอี้ที่แบบเหมือนเป็นเก้าอี้ที่มันจะตั้งฉากอะ เหมือนนั่งขาตั้งฉากลงไปอะแต่เหมือนขามันยกขึ้นมานิดนึงครับ โอเคครับผมอันนี้แยกกับบอลแล้วนะครับบอลแยกเข้าทางวงเวียนนะครับผมก็ตัดสินใจว่าผมจะตรงต่อไปทาง แครายนะครับผม แยกแครายแล้วเดี๋ยวไป นั่นแหละเดี๋ยวดูอารมณ์ก่อนจะวิ่งเข้าเกษตรไปเจอไฟแดงเยอะๆหรือจะวิ่งวิภาวดีนะครับผม โอเคจากที่ขี่มานะครับ ถึงแม้ว่าจะเป็นช่วงล่างโอลินแต่ผมก็ไม่ได้รู้สึกว่า มันดี แบบว้าวนะครับผมหรืออาจจะมันยังไม่ถูกการเซตก็ได้นะครับผม อันนี้ก็ เดี๋ยวคงต้องเซตนะครับ ช่วงล่างผมเฉยๆนะ <laughs> ไม่ได้มีความว้าวหรือประทับใจอะไรครับเพราะว่า ยังไม่ได้ทั้งหน้าทั้งหลังนะครับผม ส่วนเครื่องยนต์ชอบมากนะครับ บิดไม่ได้รอมากนะครับไม่ได้มีความย้วยมาก บิดก็มาบิดก็มาแต่มันอาจจะไม่ได้แบบปูดปูดแต่ว่ามานะไม่ใช่ไม่มามันมาแต่มันไม่ปูดเท่านั้นเอง นะครับผมกระจก มองข้างซ้ายขวาโคตรดีซึ่งก็คงไม่เปลี่ยนนะครับไม่เปลี่ยนใช้กระจกแบบนี้แหละผมว่ามันมองชัดดีนะครับผมชอบนะครับ มันมองเห็นชัดครับ สิ่งที่คิดว่า อาจจะต้องเกิดขึ้นก็คือผมต้องหาคนเซ็ตช่วงล่างให้ผมครับผม มันไม่ได้เลยทั้งหน้าทั้งหลังนะครับ แล้วก็ อย่างอื่นมีอะไรจะเพิ่มเติมไหม ยังไม่มีเพิ่งขี่มาแค่นี้นะครับเพิ่งขี่มา กี่กิโลเองวะไม่กี่กิโลเองครับผมเพิ่งขี่มาแค่นี้ก็เนี่ยพูดเท่าที่รู้สึกครับ ก็เดี๋ยวว่ากันไปเรื่อยๆครับผม <laughs> ก็ถ้าเกิดว่ามันเป็นรถคันนี้ ก็ตอนนี้ยังคุยกับเพื่อนอยู่นะครับเพื่อนก็ให้ทดลองอยู่ว่าแบบชอบไหมเอาไหมถ้าเอาก็เอานะครับ ถ้าไม่เอาก็เดี๋ยวค่อยว่ากันนะครับผมเพื่อนก็ให้ลองครับผม แต่ส่วนหนึ่งที่ชอบก็เพราะว่ามันเป็น เหมือนมันเป็น limited นะครับ500คัน ทั้งประเทศ นะครับผมชอบโช้คหลังที่เป็น Öhlins ซึ่งผมคิดว่าหาคนเซตได้มัน ก็สามารถตอบโจทย์ได้แหละนะครับผมช่องเก็บของใต้เบาะที่ใหญ่โตมโหฬารนะครับ แล้วก็สีนี้สีดำด้านสวยเชียวนะครับผม ดำด้านมีคลิปเหลืองก็อย่างที่ทุกคนน่าจะเคยเห็นมาแล้วแหละนะครับผมตามสื่อตามอะไรอย่างนี้นะครับ โอเคผมว่าโอเคไม่น่าเกลียดไม่ขี้เหร่มีแค่ช่วงล่างเท่านั้นเองที่ผมไม่ชอบเลยนะครับ แต่ถามว่าอ๋อแต่สิ่งหนึ่งที่ดีก็คือว่าที่ผมชอบพูดว่ารถมันปลิวรถมันปลิวเมื่อกี้ขี่กลับมาเนี่ยผมยืนพื้นอยู่แบบ101 100 กว่า 90 กว่าประมาณนี้นะครับ ไม่มีความรู้สึกว่ามันปลิวลมหรืออะไรเลยนะครับผม ไม่ปลิวนะครับ นิ่งๆเนี่ยดันขึ้นสะพานเนี่ย ไม่ได้เปิดเต็มคันเร่งนะก็เปิดคันเร่งแบบปกติ คือ รถให้ความนิ่งได้ดีระดับหนึ่งเลยนะครับเนี่ยผมเจอลมอยู่แต่ว่ามัน ก็ยังนิ่งนะครับ ไม่ได้ถึงกับแบบ โอ้โหพลิ้วเลยปลิวแล้วบินละอะไรอย่างเงี้ยไม่ใช่นะครับ ถือว่าโอเคนะครับโอเคในระดับหนึ่งเลยนะครับ โอ้ออกดีกว่าจะมาขี่ตามหลังทำไมวะเนี่ย ไป มีอะไรอีก เนี่ยไหลลงมาลงสะพานมาหน่อยก็ร้อยกว่าๆยังไม่ถึง110นะครับ แต่อย่าเพิ่งบิดเยอะเลยรถมันยังไม่ได้พ้น run-in นะเพิ่ง700กว่าโลครับก็บิดพอประมาณ ใช้ในเรื่องของการเดินทางไปเรื่อยๆนะครับไม่ได้รีบไม่ได้ร้อนอะไร ผมว่าดีครับผม ประมาณนี้ครับ โอเคก็ตอนนี้ก็ น่าจะเป็น Honda Lead ประมาณสัก 90% แล้วนะครับ 90% ในส่วนของท่านั่งเบาะนั่งก็ เบาะก็นั่งสบายประมาณนึงนะครับไม่ได้ถึงกับแบบโอ้โหว้าวนะครับ แต่ก็ถือว่าทำได้ดีในรถราคานี้นะอย่าไปคาดหวังอะไร <laughs> ที่แม่งดีเลิศมากนักในรถราคานี้นะครับมันก็เกินเหตุไปนะครับผม ถ้านั่งตอนนี้ก็ที่ผมรู้สึกว่าผมเหมือนนั่งเก้าอี้ตัวเล็กนะครับก็ยังรู้สึกแบบนั้นอยู่ นะครับแฮนด์เล็กมาก นะครับให้ความคล่องตัวสูงมากๆเลยนะครับแล้วก็ สิ่งที่น่าแปลกใจคือมันก็ไม่ได้พาให้เรารู้สึกว่า หน้ามันไวหรืออะไรนะครับโอ้ตรงนี้ผมขอเบานิดนึงนะครับผม <laughs> จุกครับผมเริ่มจุก โช้คมันแข็งตึงตังครับ โอ้โหโอ้โห ต้องหาที่เซ็ตช่วงล่างด่วนๆเลย เพราะมันตึงตังตึงตังเนี่ยถนนมันไม่เรียบอย่างเงี้ยทุกคนก็ดูจากตัวผมดูจากมุมกล้องได้นะครับ ดูจากเสียงผมที่มันเนี่ย <laughs> เสียงผมที่ มันสั่นไปสั่นมานะครับ ใครมีร้านเซ็ตช่วงล่างดีๆก็ฝากแนะนำผมทีนะครับ คือผมจะเอาไป YSS ผมก็กระดากกระดากนิดนึงว่าโช้คหลังมันเป็นโอลินเนาะ <laughs> ก็โอเคประมาณนี้ครับผม ไปเราก็มามุดรถติดกันไปด้วยกัน ลองดูกัน เดี๋ยวเราต้อง เลี้ยวขวาเนาะ ลองไปรูนี้เลยแล้วกัน ผมว่าเครื่องดีนะครับ เครื่องดีเลยแหละ แล้วก็อัตราเร่งตอนต้นเนี่ย ถ้าบิดเติมเข้าไปเนี่ยมันมาเลยครับ ดีครับผม อันนี้ผมต้องพูดก่อนนะว่าผมเพิ่งลงมาจาก Honda Dax ถูกไหม Dax ผมทำลูกนะครับ Dax เนี่ยบิดติดมือสุดๆ คันนี้เดิมๆ 125 เดิมๆ เครื่อง ESP Plus ของ Honda ผมว่า ดี ดีเลย คือผมไม่ได้รู้สึกว่ามันด้อยกว่าแบบ เครื่องทำลูกของ Dax เลยนะครับ อันนี้ชมเชยเลยครับผมชอบครับ ชื่นชมครับ ดีครับดี ระบบ idling stop ก็ตอนนี้ก็รถก็ดับไปให้นะครับ เพื่อความประหยัดน้ำมันนะครับผม เดี๋ยวมันก็ติดขึ้นมาให้ใหม่ครับ ก็ดีเหมือนกันเนาะระบบแบบนี้เนาะทุกคนนะ โอเคผมว่า ก็ไม่น่าจะมีอะไรแล้วนะ เดี๋ยวผมก็เนี่ยครับก็ขี่กลับบ้านแล้วนะครับ ก็ โอเค ปิดคลิปก่อนดีกว่านะครับผมก็ขอให้ทุกคนมีความสุขกับการขับขี่รถของตัวเองนะครับ ขับขี่ปลอดภัยในทุกเส้นทางฝนตกถนนลื่นใช้ความระมัดระวังไม่ประมาทนะครับผมขอบคุณที่ดูมาถึงตรงนี้นะครับ โอเคครับ แล้วเจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ
เป็น Type C แล้วนะ ไม่ใช่ Type A โอ้ โคตรเฟี้ยว นี่ เครื่องพกเก็บ หมวกกันน็อก นี่ถอดบลูทูธออกนะครับ กระเป๋า แจ็คเก็ต โอ้โหยัดกันลงไป มีที่เก็บของ ชอบตรงนี้แหละ